สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ธนวรรณ เกษร รหัสนิสิต หกห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ ลำดับที่ แปด สาขาชีวเคมี ต่อไปนะคะ เราจะทำการ research หา paper ของเรานะคะ นี่นะคะ คือหน้าตา paper ของเราที่เราจะหานะคะ เราจะทำการ copy link ตรงนี้นะคะ เพื่อไปโหลดในเว็บไซต์ค่ะ นี่นะคะคือหน้าตา paper ของเรานะคะ เราจะทำการเปิดโปรแกรม Excel นะคะ โดยเรื่องที่เราจะทำนะคะคือ Chemical Kinetics without Calculus ค่ะ หน้าตาสมการนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น consecutive reaction ค่ะ consecutive reaction นี่นะคะจะเป็นหน้าตาของสมการ a consecutive reaction ต่อไปนะคะจะเป็น a parallel reaction นี่นะคะจะเป็นหน้าตาของสมการ a parallel reaction ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น reversible reaction ต่อไปนะคะจะเป็นสมการ first order reaction ค่ะ นี่นะคะจะเป็นหน้าตาของสมการ first order reaction ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการใส่ข้อมูล ของกราฟทั้งหมดที่เราจะทำนำมาทำโดยเราจะทำกราฟแรกนะคะ ช่องแรกนะคะเราจะใส่คำว่า filter หนึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า A ตรงนี้จะเป็นค่าความเข้มข้นของ x ศูนย์นะคะ จะเป็นค่า c ค่ะ ซึ่งค่า a ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ สอง c ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ส่วนค่าความเข้มข้นของ x ศูนย์ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ โดยตรงนี้นะคะเราจะใส่ค่าเวลาค่ะ ตรงนี้จะเป็นค่า x ตรงนี้จะเป็นค่า y ตรงนี้จะเป็นค่า z นะคะ ซึ่งค่า x y z ของเรานะคะ คือค่า a b c นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะใส่ค่าความเป็นค่าความเข้มข้น ตรงนี้นะคะของเราจะทำการ consecutive reaction นะคะ consecutive reaction ค่าเวลาของเรานะคะจะเป็น ศูนย์ถึงสิบค่ะ เราจะทำการใส่ตาราง ตรงนี้ก็ใส่สีนะคะ โดยเราจะคิดค่าหาค่า x y z ได้นะคะ เราจะต้องใช้สูตรจากโมเดลหกค่ะ เราจะมาทำการคิดหาค่า x กันนะคะ โดยใช้สูตรเท่ากับค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ คูณด้วย exponential exp วงเล็บเปิดลบค่า a นะคะ เอฟ สี่ คูณด้วยเวลา วงเล็บปิดทำการถ่ายทอดคำสั่งนะคะโดยการดับเบิลคลิก หลังจากนั้นนะคะ เราจะสร้างกราฟตรงนี้นะคะ เราจะตั้งค่าว่าเวลา ตรงนี้จะเป็นค่าความเข้มข้น ตรงนี้ของเรานะคะ เส้นกริดของเราจะเป็น outside ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะมาคิดหาค่า y กันค่ะ โดยเราจะใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด ค่า a นะคะ เอฟ สี่ คูณด้วยค่าความเข้มข้น x ศูนย์ เอฟ สี่ วงเล็บปิด หารด้วยวงเล็บเปิด ค่า c เอฟ สี่ ลบด้วยค่า a เอฟ สี่ วงเล็บปิด คูณด้วย วงเล็บเปิด exp วงเล็บเปิด ลบด้วยค่า a เอฟ สี่ คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด ลบด้วยวงเล็บเปิด exp วงเล็บเปิด ลบด้วยค่า c เอฟ สี่ คูณด้วยเวลา วงเล็บปิดทำการถ่ายทอดคำสั่งต่อไปนะคะคลิกที่กราฟแล้วก็คลุมลากไปยังค่า y ต่อไปนะคะ เราจะทำการคิดค่า c ค่ะ โดยใช้สูตรเท่ากับ ค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ ลบด้วยค่า x ลบด้วยค่า y ทำการถ่ายทอดคำสั่ง คลิกที่กราฟเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลากคลุมไปค่า c โดยกราฟที่ได้ของเรานะคะ ตรงนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นเส้นประค่ะ กราฟที่ได้ของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการคิดหาค่ากราฟที่สองนะคะ เราจะก๊อปค่าตารางแรกนะคะ แล้วก็ก๊อปกราฟด้วยค่ะ ตรงนี้ เราก็จะลากค่าตรงนี้ลงมานะคะทำการลบค่าตรงนี้ออกค่ะ โดยนะคะ เราจะใช้สูตรของโมเดลที่ห้านะคะ ในการคิดหาค่ากราฟเราก็จะใช้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกฎกฎส่งโมลนั่นเอง โดยกราฟที่สองของเรานะคะ จะเป็น parallel reaction ค่ะ Parallel reaction เราก็จะทำการก๊อปกราฟของ parallel นะคะลงมาใส่ ซึ่งค่า a กับค่า c ของเรานะคะ จะเปลี่ยนไปโดยค่า a นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จากค่า c นะคะ เปลี่ยนเป็น f เป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ ค่า a ตรงนี้เป็น หนึ่ง จาก c ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น f จาก ศูนย์จุดแปด เป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ เราจะทำการหาค่า x กันนะคะ โดยใช้สูตรเท่ากับค่าความเข้มข้นนะคะ เอฟ สี่ คูณด้วย exp วงเล็บเปิดนะคะ ลบ วงเล็บเปิด ค่า a นะคะ เอฟ สี่ บวกด้วยค่า f เอฟ สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด ทำการถ่ายทอดคำสั่ง ต่อไปนะคะ เราจะทำการคิดหาค่า y กันค่ะ โดยใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด ค่า a เอฟ สี่ คูณด้วยค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ วงเล็บปิด หารด้วยวงเล็บเปิดค่า a นะคะ เอฟ สี่ บวกด้วยค่า b เอฟ สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยนะคะ วงเล็บวงเล็บเปิด หนึ่งลบ exp วงเล็บเปิด ลบ วงเล็บเปิด ค่า a เอฟ สี่ บวกด้วยค่า f เอฟ สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด ทำการถ่ายทอดคำสั่ง ค่า c ของเรานะคะ หรือค่า z นะคะ เท่ากับวงเล็บค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ ลบด้วยค่า x ลบด้วยค่า y เท่ากับถ่ายทอดคำสั่ง หน้าตาที่ได้ของกราฟเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะนำรูปค่ากราฟมาใส่ นี่นะคะกราฟที่เราคิดได้ก็จะเหมือนกับกราฟตัวอย่างใน paper นะคะ ต่อไปเราจะทำกราฟที่สามกันค่ะทำการครอปกราฟเหมือนเดิม แล้วก็ copy กราฟด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดึงค่าตรงนี้ลงมานะคะ ก็จะทำการลบค่าตรงนี้ออก โดยค่ากราฟที่สามของเรานะคะ จะเป็น reversible reaction ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ทำการนำสมการ reversible มาใส่ตรงนี้ เพื่อจะทำให้รู้นะคะว่าตรงนี้เป็น reversible reaction ค่ะ โดยสูตรของ reversible นะคะ เราจะใช้สูตรโมเดลสี่ในการคิดค่ะ เราทำการหาค่า x กันนะคะ โดยใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บเปิด ค่า x ศูนย์ f สี่ หารด้วยวงเล็บเปิด ค่า a f สี่ บวกด้วย เราจะทำการหาค่า x กันนะคะ แต่ว่ากราฟที่สามนะคะ ค่า a กับค่า f ของเราจะเปลี่ยนไปค่ะ โดยค่า a ของเรานะคะจะเป็นหนึ่ง จาก f ของเรานะคะจะเปลี่ยนเป็น b มีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็น b a ของเรานะคะเป็นหนึ่ง b ก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ ต่อไปเราจะทำการคิดหาค่า x กันค่ะ โดยใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด ความเข้มข้น f สี่ หารด้วยวงเล็บเปิด ค่า a นะคะ f สี่ บวกค่า b f สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บเปิด ค่า b f สี่ บวกด้วย วงเล็บเปิด ค่า a f สี่ คูณด้วย exp วงเล็บเปิด ลบวงเล็บเปิด ค่า a f สี่ บวกด้วย ค่า b f สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด แล้วก็ทำการถ่ายทอดคำสั่งนะคะ ต่อไปเราจะทำการคิดหาค่า y กันค่ะ โดย y ของเรานะคะจะเป็นสูตรเท่ากับค่าความเข้มข้น f สี่ ลบด้วยค่า x นะคะทำการถ่ายทอดคำสั่ง โดยค่ากราฟ table ของเรานะคะ จะไม่ทำการคิดค่า c ค่ะ กราฟที่ได้นะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกราฟในตัวอย่างต่อไปนะคะ คิดหาค่ากราฟอันที่สี่กันค่ะ เราก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ ทั้งค่ากราฟ แล้วก็ค่าตารางทำการครอปมา ตรงนี้ เราก็อย่าลืมเลื่อนลงมานะคะ ค่าตรงนี้ของเรานะคะ ก็ลบออก สมการนะคะ เราจะใช้สมการเดียวกับกราฟที่สามของเราเลยคิดหาค่า x นะคะ ใช้สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด ค่าความเข้มข้น f สี่ หารด้วยวงเล็บเปิด ค่า a f สี่ บวกด้วย ค่า b f สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บเปิด ค่า b ค่า b f สี่ บวกด้วยวงเล็บค่า a f สี่ คูณ exp วงเล็บเปิด ลบวงเล็บเปิด ค่า a f สี่ บวกด้วยค่า b f สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด แต่ว่าค่ากราฟที่สี่ของเรานะคะ ค่า A ของเราจะเป็น ศูนย์จุดห้า ค่า B ของเราก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ทำการเป็นเป็น ศูนย์จุดห้า ค่า y ของเรานะคะ จะเป็นเท่ากับค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ ลบด้วยค่า A เท่ากับ กราฟที่ได้ของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนอย่างกับ paper แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะคิดค่ากราฟที่ห้ากันนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทำการ copy ตารางแล้วก็กราฟมานะคะ แล้วก็อย่าลืมดึงค่าตรงนี้มาทุกครั้งนะคะ แล้วก็ลบค่าตรงนี้ออก ค่ากราฟที่ห้าของเรานะคะ ค่า A จะเป็น ศูนย์จุดหก ค่า B จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นค่า A เป็น ศูนย์จุดหก ค่า B นะคะจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็ใช้สมการเดิมเลยที่แล้วก็วาง ค่า A ของเรานะคะจะใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บเปิดค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ หารด้วยค่าวงเล็บเปิดค่า A เอฟ สี่ บวกด้วยค่า B นะคะ เอฟ สี่ วงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บเปิดค่า B เอฟ สี่ วงเล็บเปิดค่า A บวกด้วยวงเล็บเปิดค่า A เอฟ สี่ คูณด้วย exp วงเล็บเปิดลบวงเล็บเปิดค่า A เอฟ สี่ บวกด้วยค่า B เอฟ สี่ วงเล็บปิดคูณด้วยเวลา ก็ทำการวงเล็บปิดนะคะทำการถ่ายทอดคำสั่งค่า y นะคะเท่ากับวงเล็บเปิดค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ ลบด้วยค่า A ทำการถ่ายทอดคำสั่งหน้าตาของกราฟเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะทำการคิดหาค่ากราฟที่หกกันค่ะทำการ copy เหมือนเดิมเลยค่ะวางก็อย่าลืมเอาค่ากราฟลงมาด้วยก็อย่าลืมดึงค่าตรงนี้ลงมา การลบค่าตรงนี้ออกแล้วก็ค่า A ของเรา ค่า A ของเราจะเป็นหนึ่งนะคะ A ของเราเป็นหนึ่งทำให้ค่า B ของเรานะคะ ไม่ต้องคิดค่ะ จาก reversible ของเรานะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น first order reaction เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเป็นค่า x ของเรา โดยเราจะคิดได้นะคะ เราจะใช้สูตรโมเดลที่สองนะคะ สูตรนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยก็ทำการขยายเพื่อจะได้เห็นให้ชัดเจนนะคะ โดย first order ของเรานะคะ หน้าตาสมการเป็นแบบนี้ เราจะทำการคิดหาค่า x กันค่ะ โดยใช้สูตรเท่ากับค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ คูณด้วย อี เอ็กซ์ พี วงเล็บเปิด ลบค่า A เอฟ สี่ คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด เท่ากับทำการถ่ายทอดคำสั่ง ค่า y นะคะ ของเราจะเป็นเท่ากับค่าความเข้มข้น เอฟ สี่ ลบด้วยค่า x เท่ากับ หน้าตาของกราฟของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นการทำกราฟทั้งหกกราฟของ Chemical Kinetics without Calculus นะคะ